ก็ แน่นอน การเสียชีวิตของ ผู้นำ ที่อยู่ใน องค์กรของ กระบวนการต่อสู้ปัตตานีนี้ ย่อม ส่งผล ไม่มากก็น้อยต่อการขับเคลื่อนของ งานขององค์กร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เนื่องจากว่า ใน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมาราเองนี่ เราก็ได้มีการ คุยและก็มีการ สื่อสารเป็นประจำในหมู่คณะของเรา ซึ่งเราก็มีหลายกลุ่ม ซึ่งเราก็ได้ จะวางแนวทาง มา นานพอสมควรว่าแนวทางที่เราจะยึดถือ ในการต่อสู้ของเรานี้ เป็นแนวทางที่ได้ตกลงกันในหมู่ แนวแกนนำของมารา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังทำกันนี้ก็เดินตามแนวทางที่เราได้ ตกลงกันไว้ตั้งแต่ก่อน ถึงแม้ว่าไม่มีอวังยบะ ขณะนี้ร่วมกับเรา แต่เจตนารมณ์ที่เราได้ตกลงกันไว้ตั้งแต่สมัยที่ท่านยังอยู่ก็เราจะสานต่อไป ต้องเข้าใจว่าอันดับแรกคือมาราเป็นองค์กรร่ม มาราเป็นองค์กรร่มของกระบวนการการต่อสู้ของ มีอยู่หลายกลุ่ม มีโพโล มี BIPP มี BRN และมีมุจาฮิดีนอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นมันเป็นการรวมตัวการรวมกลุ่ม เป็นการจัดตั้งองค์กรร่มซึ่งเป็น ปีกทางการเมืองของการต่อสู้ เพราะฉะนั้นเพราะมาราเห็นว่าอันนี้มันเป็น crisis ของปัตตานี เป็น political crisis เป็น ปัญหาทางการเมือง เพราะฉะนั้นก็ต้องแก้ในทางการเมือง ไม่ใช่แก้ด้วยกำลังอาวุธ เพราะฉะนั้นมาราก็เดินทาง เดินตาม รอยตามหนทางแห่งนี้ เพื่อ บรรลุถึงเป้าหมาย ซึ่ง ทางสันติภาพ ที่ยั่งยืนและ ครอบคลุม ไป ในทุกภาคส่วน โดยใช้ แนวทางทางการเมืองและสันติวิธี ก่อนอื่นก็ต้องอย่าลืมว่ามารานี่เคย ขึ้นโต๊ะ พูดคุยในสมัย นายก ประยุทธ์คือตั้งแต่ 2015 ถึง 2019 ก็ประมาณ 5 ปี ได้พูดคุย ซึ่งในช่วงนั้น เป็นการพูดคุยใน แบบเปิดคือเรามีการสื่อสารตลอดกับ สื่อมวลชนต่างๆและกับ NGO ต่างๆทั้งนอกในพื้นที่และ สื่อนานาชาติด้วย ซึ่งเราต่างทราบดีว่าในช่วงนั้น การพูดคุยนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นอาจจะติดขัดบ้างก็มีบางช่วงบางคราวแต่มันก็ไม่ได้ส่งผล ทางรวมว่า กระบวนการมีปัญหาเพียง แต่ว่ายังมีช่วงหนึ่งที่เรามีปัญหาในเรื่องการลงนาม ซึ่งมันก็เกิดขึ้นในทุกๆกรณีทุกกลุ่มที่เราไป พูดคุย สิ่งที่เรา มองว่า ในเมื่อมารานี่เสนอทางออกทางการเมืองและฝ่ายรัฐก็ตอบรับโดยเรายินดีที่จะ ทำเรื่อง safety zone ซึ่ง ในสมัยนั้นซึ่งเราตกลงกัน ว่าเราจะทำ safety zone แล้วก็เราก็นั่งคุยกันเราคุยกันเราถกเถียงกันว่าเราจะทำมีกลไกอะไรบ้างที่เราจะทำเพื่อจะให้ เป็นการทดลองว่า ฝ่ายรัฐหรือปาร์ตี้ A กับปาร์ตี้ B นี้สามารถทำงานร่วมกันได้หรือไม่ safety zone นี้จะเป็นตัววัด ก่อนที่เราจะทำอะไรที่ ใหญ่กว่านี้เราก็ต้อง safety zone แต่ เราไม่สามารถทำได้เพราะมีการเปลี่ยนตัวคณะพูดคุยของฝ่ายไทย จากพลเอกอัสราก็เป็น จากนั้นก็เป็นท่านอุดมชัย และก็ฝ่ายมาเลเซียเองก็มีการเปลี่ยนตัวเหมือนกันผู้อำนวยความสะดวกจาก คนเดิมจากซัมซามินก็เป็น ราฮิมนอเพราะฉะนั้นเมื่อมีการเปลี่ยนนะ กระบวนการนั้นมันก็ต้อง หยุดชะงักไปก็มีกลุ่มอื่นเข้ามาแทนที่ก็มีเพราะในช่วงนั้น รัฐไทยหรือฝ่ายไทยนี่คิดว่าอาจจะ คุยกับโดยตรงกับฝ่าย BRN เพราะฉะนั้นในช่วงหลังจากปี 2020 เป็นต้นมาจนถึงขณะนี้ถึง 2024 ปีกลาย ก็ใช้เวลาประมาณ 5 ปี ซึ่งในช่วงนั้น มาราก็ ไม่ได้ ร่วม ในการพูดคุยอย่างเป็นทางการแต่งานทางการเมืองของมาราก็ยังเดินต่อไปคือไม่หยุดยั้งเพราะเราก็มีภารกิจอื่นๆนอกเหนือไปจากการคุยบนโต๊ะเจรจาก็ยังไม่หยุด แต่เราก็ไม่ได้ไปรบกวนหรือไม่ได้เป็นไปทำตัวเป็นสปอยเลอร์ กับกระบวนการที่ดำเนินการระหว่าง RTG กับ BN ในช่วงนั้น เราก็ปล่อยตามให้เขาพูดไปไม่ได้มีการไปสปอยเลอร์เป็นตัวสปอยเลอร์แต่อย่างใด แต่สุดท้ายเราก็เห็นว่า มันวกวนอยู่กับที่ไม่ได้มีความคืบหน้าอย่างที่เราอยากจะเห็น ทั้งที่รัฐบาลกำลังอ้างว่ากำลังพูดกับ ตัวจริงอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้มีความคืบหน้าแต่อย่างใด เพราะฉะนั้น เราก็เห็นว่าในช่วงปี 2024 จนถึงขณะนี้ก็ ประมาณร่วม1 ปี กระบวนการนี้มันหยุดชะงักว่า impasse คือไม่มีการพูดคุย ไม่มีการประชุมอะไรต่างๆ ซึ่งก็ พอดีก็มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองใน ประเทศไทย ทางรัฐบาลก็มีการเปลี่ยน 2-3 ครั้ง มีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีบ้าง ทำให้ กระบวนการของพูดคุยนี่ยังไม่ได้เป็น priority เพราะฉะนั้นเราก็กำลังรออยู่ว่าท่าทีของรัฐบาลนี่ในลำดับต่อไปนี้จะเป็นอย่างไรเราก็ กำลัง มองสถานการณ์อยู่ อ๋อมันมีหลายปัจจัย คือประการแรกที่ในขณะที่ตัวเองนี่ เป็นคนที่มีประสบการณ์โดยตรง first hand เกี่ยวกับ engagement ใน peace process คือเริ่มตั้งแต่ก่อนหน้าที่จะมีการ ลงนาม General Consensus อีกหลายปีนั้น ก่อนหน้านั้นผมเคยมีประสบการณ์ engagement กับฝ่ายรัฐไทยอยู่มานานพอสมควร ทีนี้พอได้มีโอกาส มาอยู่บนโต๊ะระหว่างช่วงปี 2015 กับ 2019 ผมเห็นว่าคือมีบางสิ่งบางอย่างที่ผมเห็นว่ามัน ยังขาดใน process อันนี้ อันดับแรกเลย คือยังสิ่งที่ขาดที่สุดก็คือ political will ของฝ่ายรัฐบาลไทย คือยังไม่มีเราไม่เห็นว่า รัฐบาลไทยนี่มีความมีเขาอาจจะมีความจริงจังเขาจะมีความจริงจัง แต่ความจริงแล้วเขาจะเอาอะไรเขาอยากจะได้อะไร เราอยากจะเห็น political will จากรัฐบาลไทยว่าแท้จริงแล้วเมื่อเขามา ขึ้นอยู่บนเจรจาคุยกับฝ่ายเรานี้เขาต้องการอะไร ส่วนมากที่เราเห็นว่าเขาเพียงต้องการให้ จะไม่ให้มีความรุนแรง หรือจะลดความรุนแรงก็เพียงแค่นั้น ซึ่งมันยังไม่ใช่ความต้องการที่แท้จริง ในบริบทของ การพูดคุยสันติภาพ ซึ่งมันเราก็ต้องเจาะปัญหาเจาะไปยังปัญหา อะไรคือปัญหาหลักที่ทำให้เกิด crisis ต่อความแย้งอะไรเป็นตัวเกิดปัญหา อะไรที่เราอยากจะเห็นอะไร แล้วต้นตอของปัญหาคืออะไร คือมันต้องไปแก้ที่รากเหง้าของปัญหา แล้วก็เราจะหาทางออกในทางการเมืองเนี่ยอย่างไรเพราะมันเป็นปัญหาทางการเมือง เราก็ต้องหา solution ทางการเมือง ซึ่งอันนี้ ฝ่ายไทยมักจะไม่แตะต้องตั้งแต่อยากจะเห็น ความเลือกความรุนแรงทั้ง ในภาคแรกในสมัยของ ยิ่งลักษณ์และภาคที่2ในสมัยประยุทธ์และภาคที่3กับ BRN กับ RTG นี่ล้วนแต่เจาะจงไปยังที่ หาหนทางที่จะ ลดความรุนแรงหรือยุติความรุนแรงแต่ไม่ ได้พูดคุยในรายละเอียดว่าเราจะแก้ปัญหานี้ในระดับรากหญ้านี้ ต้นตอของปัญหารากเหง้าของปัญหานี้คืออะไรและก็ไม่ได้คุย เรื่องต่อหลังจากนั้นว่าเราจะแก้ปัญหาในทางการเมืองนี้อย่างไรไม่เพียงแต่สโคปมัน จำกัดมาก ในช่วงนี้ เราก็ต้องแยกแยะดู ตัวบุคคลก่อน คือ ผมมองว่าในส่วนตัวของผมนะผมมองว่าคุณทักษิณนี้ เป็นบุคคลที่เป็น instrumental หมายว่าเป็นคนที่ มีส่วนที่ มากที่สุดในการที่จะเป็นคนที่ ริเริ่ม เป็นคนที่ริเริ่มจะให้มีการ พูดคุยตั้งแต่ปี 2013 ในสมัยนายกยิ่งลักษณ์เพราะถ้าหากไม่มีคุณทักษิณอยู่ตรงจุดนั้นในเวลานั้น การลงนามใน General Consensus ก็คงจะไม่เกิด ช่วงนั้นนะ และก็ส่วนไปในส่วนตัวของนายกอันวาเองนี่ ความเห็นส่วนตัวคิดว่า ในบรรดานายกมาเลเซียทั้งหมดคนก่อนๆ ผมรู้สึกว่าอันวานี่เป็นนายก มาเลเซียที่เข้าใจปัญหาเรื่องภาคใต้มากที่สุด ถ้าเปรียบกับปัญหาถ้าเปรียบกับคนอื่นๆเพราะฉะนั้นและก็ บวกกับตัวเองนี่เคยให้คำมั่นสัญญาแล้วว่าเขาจะหยิบยกปัญหาของภาคใต้นี้เป็น priority อันหนึ่งสำหรับเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาจะก้าวไปยังตำแหน่งเป็นประธานอาเซียนในปีนี้ปี 2025 นี้เขาจะพยายามนอกจากเรื่องของเมียนมาและของเรื่องคนอื่นๆนี่ เขาจะหันให้ความสนใจเป็นพิเศษกับเรื่อง ภาคใต้เพราะฉะนั้น เมื่อเราควบกับสองบุคคลที่มีศักยภาพเช่นนี้ ผมเห็นว่าถ้าเขาจริงใจจริงๆถ้าเขาทำงานอย่างจริงจังและก็คนอื่น ก็ตอบสนองในทิศทางเดียวกันผมเห็นว่าคงจะเราก็อาจจะ เห็นอะไรสิ่งดีๆในอนาคตอินชาอัลลอฮ์
The Polygence News.